บัดนี้ ตัวอยู่ในอันตราย ไม่กล้าหวังให้อาจารย์อภัย ต้องการแค่ที่พักใจ ขออาจารย์ สงสารข้าด้วย
หรือว่าฮองเฮา ใช้วิธีแบบนี้ ล่อลวงจางเจองั้นเหรอ ฟาบาทกำลังประชวร จางเจอยังอยู่ในคุก ส่วนเยี่ยนหลิน ก็เฝ้าตำหนักหนิงอันทุกคืน ฮองเฮา ยังอุตส่าห์มีใจ คิดมาหาข้าอีก ตกต่ำถึงเพียงนี้เลยเหรอ
นิสัยของเสวียหนิง อาจารย์รู้มาตลอด เสวียหนิงอยากรอดชีวิต ตอนนี้ดูท่า มีเพียงอาจารย์ที่ช่วยได้
ผู้กันชาติแดง ชี้เป็นชี้ตายฮองเฮา ไม่กลัวเหรอ ไปซะ